ต่อเติมห้องครัวแบบนี้อากาศถ่ายเทดีสุดๆ โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราต่อเติมห้องครัวเนี่ยเราก็จะเป็นก่อผนังอิฐมวลเบาเนี่ยทั้งหมด 3 ด้านเลยก็คือแบบทึบเลย ไม่มีอากาศถ่ายเทเลย หรือว่ามีอากาศถ่ายเทก็คือเราต้องการเปิดประตูหรือว่าจะเปิดหน้าต่างนั่นเอง แต่ว่าการต่อเติมแบบนี้อากาศถ่ายเทดีมากๆ แต่ก็จะมีข้อเสียเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองสำหรับคนที่ไม่ชอบนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ เราทำเป็นไม้ระแนงนั่นเอง ตรงนี้เราใช้เป็นไม้ระแนงหน้า 3 ตัดขอบ ตีเป็นแนวตั้งความสูงอยู่ที่ประมาณ 3 เมตร เว้นระยะห่างของไม้ระแนงอยู่ที่ประมาณ1เซนติเมตรแต่ผมต้องบอกก่อนมีข้อเสียเพียงเล็กน้อย ก็คือว่าจะมีสัตว์เล็กสัตว์น้อยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมดแมลงสาบจิ้งจก ตะขาบตัวเล็กสามารถลอดเข้ามาได้นะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงสัตว์แมลงเล็ก ๆ ได้ เพราะว่าถ้าเราทำแบบเปิดนะครับ แต่ว่าถ้าเราทำแบบปิดเนี่ยหมดห่วงนะครับ เรื่องทั้งหนูแมลงสาบ มดตะขาบนะครับ ในส่วนตรงนี้หมดห่วงเลยถ้าเราตีแบบทึบ แต่ว่าถ้าตีแบบโปร่งเนี่ยถ้าใครที่ไม่กลัวสัตว์เล็กสัตว์น้อยเนี่ยก็สามารถทำได้ มาในส่วนของการต่อเติมกันบ้างนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับเราใช้เป็นหลังคาเมทัลชีท PU โฟมทองเรียบสีขาว ตรงนี้เราก็จะมีช่องแสงให้ทั้งหมด 2 ช่อง ในส่วนตรงนี้เราทำเป็นแบบโชว์โครง เราจะไม่ได้มีฝ้าปิดนะครับ เพราะว่าเราทำเป็นห้องแบบเปิด ถ้าเราทำเป็นฝ้าปิดเนี่ยเผื่อที่อากาศมันชื้นมากๆเนี่ยจะทำให้ฝ้าเนี่ยมันชื้นแล้วมันพังได้นะครับ ตรงนี้เคาน์เตอร์ของเราใช้เป็นเคาน์เตอร์ระยะยาวอยู่ที่ประมาณ3เมตร60 ซิงค์ตรงนี้จะเป็นซิงค์2หลุมนะครับ ส่วนเตาแก๊สตรงนี้เราใช้เป็นเตาแก๊สแบบฝัง มาในส่วนของกระเบื้องกันบ้าง ตรงนี้เราใช้เป็นกระเบื้องแกรนิโตอย่างดี ขนาดอยู่ที่ประมาณ 60คูณ60 ถ้าเป็น top เคาน์เตอร์เนี่ยผมแนะนำนะครับให้ปูแผ่นใหญ่จะดีกว่า เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย มันจะเป็นรอยต่อยาแนวเนี่ยค่อนข้างเยอะ มากันต่อกันที่หน้าบานกันบ้าง หน้าบานตรงนี้เราใช้เป็นหน้าบานคิชโชนะครับ ตรงนี้จะเป็นแบบ soft close ซึ่งหน้าบานตรงนี้เป็นแบบมินิมอล ใครที่ชื่นชอบนะครับก็หาซื้อกันได้ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าบานคู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าบานลิ้นชัก หน้าบานแก๊ส อันนี้ก็จะเป็นหน้าบานคู่ หน้าบานเนี่ยก็จะมีให้ครบทั้งหมดเลย ระบบต่างๆ อย่างเช่นระบบไฟ ระบบน้ำเราเดินใหม่ให้ทั้งหมดเลย หรือว่าจะเป็นระบบ service ระบบ service หมายถึงว่าในส่วนของถังแซดหรือถังบ่อเกิดนั่นเอง หรือว่าจะเป็นถังดักไขมัน เราใส่ฝาสแตนเลสไว้ให้ ตรงนี้ service ได้ง่ายมากๆ เราแค่ขันสกรูน็อต2ตัว เปิดฝาสามารถเอาท่อเข้ามาดูดได้เลย ตรงนี้หมดห่วงเรื่องกลิ่นเรื่องแมลงทั้งหมดนะครับ เรื่องสัตว์แมลงเนี่ยทั้งหมดเลยสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ชื่นชอบห้องครัวสไตล์แบบนี้ก็สามารถติดต่อเราเข้ามาได้เหมือนกันนะครับ